โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนโดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัย โครงการ วมว.คู่ศูนย์มหาวิทยาลัยศิลปากร และโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 9 รุ่น ชั้นปีละ 1 ห้องเรียน จำนวนนักเรียนห้องละ 30 คน การเรียนการสอนในชั้นเรียน จะเน้นสอนตามหลักสูตรห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ภายใต้กรอบแนวคิด บูรณาการวิทยาศาสตร์และศิลป์ ศึกษาสสารและวัสดุ พัฒนาพลังงานทดแทน ประสานสู่สิ่งแวดล้อมและชุมชน ทางโครงการได้ปรับปรุงหลักสูตรห้องเรียนวิทยาศาสตร์ โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยศิลปากร พุทธศักราช 2566 ดังนี้ 1. มีเนื้อหาและสาระการเรียนรู้ครบถ้วนครอบคลุมหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. มีการเทียบเคียงได้กับหลักสูตรของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ พุทธศักราช 2566 3. มีรายวิชา Advanced Placement มีเนื้อหาวิชาอยู่ในระดับชั้นปีที่ 1 ของปริญญาตรี หรือมีกิจกรรมในการเรียนการสอนที่สอดแทรกรายวิชา AP โปรแกรม 4. มีการปรับหลักสูตรเพื่อรองรับสาขาในกลุ่มอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ของประเทศที่มีความต้องการสูง ของสำนักงานสภาการนโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม 5. มีการจัดการเรียนการสอนหรือกิจกรรมในรูปแบบสตรีม นักเรียนในโครงการจะเดินทางมาเรียนโดยรถบัสในวันอังคาร พุธ และพฤหัสบดี โดยจะเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ และรายวิชาเพิ่มเติมต่างๆที่มหาวิทยาลัย รวมทั้งมีการจัดการเรียนการสอนหรือกิจกรรมในรูปแบบสตรีม นอกจากนี้ยังได้เพิ่มรายวิชาเลือกเพิ่มเติมกลุ่มที่ 2 และ AP ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ทั้งในกลุ่มสาขาคณิตศาสตร์และสถิติ สาขาวิทยาศาสตร์กายภาพ สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ สาขาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ และสาขาวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ ส่วนรายวิชาอื่นๆนั้น จะเรียนที่โรงเรียนในวันจันทร์และวันศุกร์ นอกจากนี้ทางโครงการยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่จัดขึ้นทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมรับน้อง กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมเสริมทักษะต่างๆ เป็นต้น ภายในโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยศิลปากร มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับนักเรียนมากมาย ทั้งห้องสมุดของโรงเรียนและมหาวิทยาลัยศิลปากรที่ให้นักเรียนได้ค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ที่มีอุปกรณ์การเรียนการสอนอย่างครบถ้วน และมีอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นผู้สอน มีสนามกีฬา ตลาดนัดสวัสดิการ รถราง ห้องพยาบาล และห้องสตั๊ดดี้ ที่ให้นักเรียนสามารถอ่านหนังสือและทำกิจกรรมผ่อนคลาย ซึ่งทางโครงการ วมว.คู่ศูนย์มหาวิทยาลัยศิลปากรและโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย คอยให้การสนับสนุนกับนักเรียนในโครงการของเราทุกคนอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างเยาวชนผู้มีความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมด้วยทักษะกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นไทย ใฝ่รักในการเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัยที่มีคุณภาพ และสร้างนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อไปในอนาคต